変えてゆこう君と。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมทุกคน ก็วันนี้นะฮะเราจะมาเปิดกาชากันนะครับผมซึ่งมันมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมก็เป็นโคลาโบที่แบบว่า เอ่อ ทาง จี เอ็ม เขาบอกผมว่า มันดังครับ ดังที่สุดเท่าที่ เอ่อ LINE Rangers เคย collab มานะครับผมผมก็เลยใบ้ไปว่า ดังมากๆโคตรจะดังอะไรแบบเนี้ยนะครับผมสรุปแล้วมันก็ดังหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็มาถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเกลือกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะต้องมาดวงดีกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวละครที่เข้ามาเลยกันแล้วกันก็มีโยนะครับผมแล้วก็มีเต๋าเลนนะครับผมเต๋าเลนนี่น่าจะเก่งนะ แล้วก็โฮโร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 นะครับผม เอาจริงผมไม่เคยดูเลยนะครับเต๋าจุนนะครับผมเออเต๋าจุนเต๋าเลนนะครับผมแล้วก็โยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองอ่า sample กันโดยใช้ตั๋วสักห้าใบก่อนกันละกันนะครับผมไปกันเลยครับ ปั๊บมาโอ้โหเป็นซ่อรัดครับทุกคน มีรูบี้อยู่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผมผมจะไม่วิ่งใน stage วิ่งนะครับผมในเดือนนี้นะครับผมผมก็ จะหาสักสี่ตัวให้มันครบนะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ผมมองดู skill แล้วเก่งทุกตัวครับ ผมบอกเลยว่า skill ดีทุกตัวเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าใช้งานจริงมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผม ตัวธาตุไม้นี่ก็ไม่ธรรมดานะตัวเต๋าจุนนะครับผมมี damage อ่าสอง skill เลยนะครับผม เออใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยอีกตัวหนึ่งนะ damage สอง skill อ่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม damage สอง skill โฮโรโฮโรนะครับ นี่ สองพันแปดร้อย นะครับผมนี่ฮะ damage damage skill ทั้งสอง skill เลยนะเป็น ranger ธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็มีความสามารถโจมตีครั้งสุดท้ายนะส่วนตัวนี้นะครับผมมีความสามารถฟื้นพลังนะครับผมหรือไม่ย่อท้อนั่นเองนะครับผมตายเกิดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเด็ดเลยนะหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับผมเออเต๋าเลนนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหยุดปฏิบัติการชั่วคราวเหมือนกันนะเป็นเป็น skill ความสามารถนาฬิกานะตามที่เราเราเรียกกันนะครับผมอาซากุระโยนะครับผมก็ ผมมองว่าตัวธาตุไฟตัวนี้น่าจะได้เกิดนะในรอบโคลาโบรอบนี้เดี๋ยวต้องไปทดสอบกันหลังจากเราเปิดกาชาได้นะครับผมทุกคนไปกันเลยครับเราเปิดโดยที่ไม่ต้องมี rate up เลยเราไปเลยครับผมมาจังหวะนี้กอกดอกแรกเข้าไปหนึ่งทีครับผม กบจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ้าปากเรียบร้อยแล้วนะฮะมาแล้วครับจังหวะนี้ปั๊ม บาวกูเออโอ้โห my god เต๋าจุนมาเลยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยนี่เราดวงดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เต๋าจุนล่างแปดดาวธรรมดามาปุ๊บปั๊บโอ้โหนักเวทข่าวเจมครับ แล้วก็โคนี่อลิสครับผมตัวบินนะครับแล้วก็มูลโจรสลัดอวกาศโอ้โหตัวบินมาสองตัวเลยลีโอนาร์ดรถไฟไปทำงานนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าตัวสลีแมวกวักนะครับผม รอบแรกผมได้เต๋าจุนมาเลยนะเป็น Ranger ไหวพริบธาตุไม้นะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมผมมองว่าน่าจะได้ใช้เกือบเกือบทุกตัวเลยนะครับผมไปด้วยกันต่อครับผมในรอบที่สองฮะจังหวะนี้ฮึบ แมวกวักครับ คนนี้ปืนสลุดครับผมอัศวินชั้นต้นนะฮะ แชมเปญโอ้โหรอบสองครับทุกคนเต่าเลนมาครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย หกร้อยรูบี้มาสองตัวแล้วฮะเต่าเลนครับผมลีโอนาร์ดต่อไม้มงอัปลักษณ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเลยครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบกันนะความเร็วในการโจมตีมันปกตินะเดี๋ยวมาดูจุดยืนของมันกันก่อน ยืนจุดสองร้อยแปดสิบครับสำหรับเต๋าเลนนะครับผมเออสวยงามว่ะทุกคนหกร้อยรูบี้จัดไปสองตัว <laughs> มาครับผมไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะฮะจังหวะนี้จะได้เหลือรูบี้ไว้เปิดเกียร์นะครับผมเกียร์ก็ถือว่าดีนะแต่รอเพิ่มโอกาสธาตุไม้ดีกว่าผมจะได้เกียร์ธาตุไม้มากๆเลยนะครับผม ค่อนข้าง skill ดีมากๆโอ้โหล็อกเก็ตชาว บาซอสเคเฮ้ยอย่านะอย่านะ เก้าร้อยรูบี้นี่ครั้งที่สามนะอย่าออกนะอย่าออกอย่าออกคอลโบมานะเออมันจะเป็นการโกงหรือเปล่าเนี่ย buff ดวงให้ลุงอะไรแบบเนี้ยนะเออบาวพาเนจรครับผมเรียบร้อยฮะเกลือจนได้ครับผม ไปกันต่อครับ รอบที่สี่แล้วครับผม จัดไปโอ้โหฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง มาร์ทแมชโรบราวครับผมบาวพเนจรฮะกระบองเพชรครับผมแดเนียลครับ บาวนักโต้คลื่นครับผมหัวขโมยครับเรียบร้อยไปต่อเลยแล้วกันอีกสักรอบที่ห้านะครับผมสามห้าสิบห้าก็พันห้าร้อยรูบี้แล้วครับผมมาได้มาสองตัวแล้วนะครับผม นี่แน่เดวิโรดอนครับ หันครับผมเฮ้ยโหไม่ซ้ำกันเลยฮะไม่ซ้ำกันเลยครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมได้ครบสี่ตัวนะครับผมจะไม่เปิดต่อเลยนะฮะเก็บรูบี้ไว้เปิดเกียร์ครับผมท่านผู้ชมเออมาเรามีตัวรีวิวนะรอบนี้เราจะไม่วิ่งนะอาจจะวิ่งเอาแค่สิบล้านอะไรแบบนี้นะครับผมวิ่งเอาของนะทุกคนมาเหลืออีกตัวเดียวว่ะ เหลืออีกตัวเดียวว่ะเหลือแค่โยตัวเดียวเท่านั้นตัวที่ผมอยากปั้นที่สุดเลยก็คือโยนี่แหละครับผมเออมา เพลงดาบพุทธศูนยากา จ้า โอเคมาโยโยมาโยมาโยมาเลย โยมา โยมาโอ้โห โคนี่แชมเปี้ยนครับผม ซัลลี่มาราคัสฮันหัวหน้ากราศีครับผมแล้วก็ มูดอัศวินชั้นต้นว่ะดาวินชีครับผมไทเกอร์ครับผมหมูป่าครับผมเออ ไปกันต่อเลยครับ มา ไม่ต้องกดไม่ต้องกดปล่อยมันอ้าปากไป อึ๊บมาร์ชเมลโล่บราวพเนจรแล้วก็บราวตัวตลกแล้วก็มีฮิเมะเต๋าเลนมาอีกแล้วว่ะโอ้โหซ้ำว่ะทุกคน อะฮืออะฮืออะฮือ โยอยู่ไหนครับโอ้โหออกง่ายนะเนี่ยออกง่ายนะเนี่ย ถือว่าออกง่ายนะไม่เกลือไม่เกลือเฮ้ย ถือว่าไม่เกลืออึ๊บอัพโอ้โหโรบินฮูดครับผม บราเอ้ยเจสสิก้าคาบอยครับคิกบ็อกเซอร์ครับผมบราวพเนจรครับแมวกวักโชคลาภเลดแรปเตอร์ครับผมมาไปต่อไปต่อไปต่ออีกทีนึงครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปดูในกล่องการันตีนะครับมาขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ กบของเรา ปั๊บโย โย โยไม่มาว่ะโอ้โหสลี่ โอ้โห โคนี่มิโกโอ้โห โยโอ้โหโยไม่มาอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง ไปต่อไปต่อไปแบบไปแบบรัวๆไปแบบรัวโย ตัวบินมาเยอะจัดตัวบินมาสามตัวละเออปั๊บลูกเสือเมอรี่ครับผม เลดแคป ปั๊บเสื้อคลุมพูดโอ้โหทหารเรือโอ้โหอินเดียครับผมอะไรครับเนี่ยไปเราไปดูใน อ่า part ของเรากันดีกว่าว่า นี่ไงสุ่ม Ranger หนึ่งชนิดครับผมหีบสุ่ม Ranger หนึ่งชนิดขอเป็นโยเลยก็แล้วกันนะจะได้จะได้พอพอเพียงเท่านี้ครับผมมาหีบสุ่มเรน โย เออเออเป็นโรโรนะครับ โอ้โหทีนี้ผมต้องเปิดอีกห้าครั้งแล้วมาลุ้นกล่องนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมห้าครั้งนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องไปกันเลยครับผมขอไปแบบรวดเร็วเลยก็แล้วกันห้าครั้งลุ้นโยแล้วไปเปิดกล่องครับมาโยเท่านั้นตอนนี้เหลือโยแค่ตัวเดียวมาลุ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 ไม่มาครับผม ไม่มาครับผมไปกันต่อครับไปกันต่อครับรอบที่สองแล้วนะลุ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 โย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  โยไม่มาครับผมไปกันต่อครับครั้งที่สามครับจังหวะนี้ครับผมลัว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 โอ้ยเอ้ยมีมีเอ้ยเอ้ยโอ้สองตัวสองตัวแต่โยยังไม่มาโยยังไม่มาเฮ้ย เฮ้ยฮโลฮโล โอ้โหเต๋าจุนครับแล้วโยอยู่ไหนครับเนี่ยผมต้องการโยนะฮะ มาโยมาโยมา ลูกพ่อลูกพ่อโยมา มาครับไปต่อครับผมจังหวะนี้ลุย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 โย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  อะเฮือ อะเฮือโยไม่มาครับผม ยังไงครับเนี่ย ถามจริงถามจริงมาครับผมอีกหนึ่งรอบครับผมโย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 มาโยโอ้โหเต่าจุนอีกแล้วครับทุกคน แต่ผมไม่ได้โยเลยอะครับทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไป มา มา หีบสุ่ม Ranger หนึ่งชนิด มา หีบสุ่ม Ranger หนึ่งชนิด โยโยไม่ออกครับทุกคน โอ้ my god โยผมครับผมต้องเปิดอีกสิบห้าครั้งนะทุกคน สิบครั้งนี่ก็ สามพัน ห้าครั้งนี่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สี่พันห้าร้อย ผมขอพอก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้คือตอนนี้เราได้มาเยอะเหลือเกินขาดแค่โยตัวเดียวเดี๋ยวผมขอ ไปเปิดในมันมาเป็นไงอะเป็นการันตีแล้วกันนะเป็น rate up ของเจ้าตัวโย ที่มันจะจับคู่กับตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมค่อยมาเปิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเพราะผมยังไม่มีโยนะฮะตอนนี้ผมไปสรุปตัวที่ผมได้มาก่อนแล้วกันนะครับผมก็มีเต๋าเลนนะฮะมีเต๋าจุนนะครับผมเต๋าเลนเต๋าจุนครับเยอะจะจัดครับผมมาแบบรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็มีโฮโลโฮโลนะครับผมสามตัวนะครับผมที่ได้มานะฮะแล้วก็มีแบบเบิ้ลๆมาด้วยนะเออมีโฮโลโฮโลเนี่ยที่เป็นตัว ultra มาด้วยนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวที่มันแจกฟรีอีกตัวหนึ่งดู skill มันก่อนนะฮะ ตัวที่มันแจกฟรีตัวนั้นอยู่ไหนครับเนี่ยผมเลื่อนหาจนตาลายไปหมดแล้ว โอ้ my god อยู่ไหนนี่ครับผมริวโนสุเกะครับผม ริวโนสุเกะความสามารถอะไรเนี่ยดูดซับการโจมตีไหวพริบครับผมริวโนสุเกะเป็น Ranger สายพลังนะครับผมก็มี damage อยู่ที่ skill หนึ่งด้วยนะครับผมมีลดพลังป้องกันและลดอัตราการหลบนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังเวทป้องกันนะฮะเพิ่มหลบหลีกนะครับผมก็ธรรมดาครับผมตัวแจกฟรี แต่ตัวมันเนี่ยเท่นะเท่เท่มากเท่มากครับผมเออใช้แร่น้อยด้วยนะครับ ก็ตามภาษาตัวแจกฟรีน่าจะใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการเปิดกาช่านะครับผมเจ้าโคราโบในเกม LINE Rangers นะครับผมชาแมนคิงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย